อ่ะก็สวัสดีนะ วันนี้เขากับรายการ เอส ซี ออนไลน์นะ วันนี้เราจะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่นายพรานกันนะ เราจะไปล่าสัตว์กันนะ ล่าสัตว์ทุยนะ เป็นตัวนี้ก็คือนายพรานเอ่อไม่ใช่นายพรานเรื่องนักผจญภัยนะ อืมนะนักล่าสัตว์แบบนี้นะ Treasure เออไม่ใช่นักล่าสมบัตินะ เป็นอ่า Treasure Hunter นะ ก็คือใช้ปืนลูกซองนะพ่อสองแม่สองทุยนะ ก็ลูกซองนะในการโจมตี การโจมตีเป็นปืนระยะกว้างนะ ประมาณนี้นะนะการโจมตีทั่วไปนะ กดดีตึ๊บตึ๊บป้าบเป็นการตีหนึ่งสองสามนะ คล้ายๆตัวอะไรวะหนึ่งสองสามประมาณนี้นะ ต่อมานะตัวอันนี้วิ่งไม่ได้นะ แต่ใช้การกลิ้งแทนกลิ้งก็คล้ายๆพวกทหารอะไรแบบนี้แบบนี้นะอันนี้นะ ถ้ากดดีนะก็เป็นการชาร์จยิง ถ้าเป็นสีฟ้าก็จะยิงแรงกระสุนเร็วแล้วก็กว้างขึ้นป้าบแบบนี้แล้วก็มึนด้วยนะ แล้วปกติมันมึนปะวะ รอนะ ทำไมถ้าปกติจะไม่มึนนะ แต่ว่าจะชะงักเฉยๆนะ ต่อมานะ buckshot นะ เอ้ยยังเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง skill เนี่ยโอเคนะ ก็วิ่งโจมตีไม่ได้นะ ถ้ากระโดดโจมตีก็เป็นตีแบบไม่เล็งเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าเล็งก็เล็งได้นะแบบนี้โอบยิงลงล่างนะ ซึ่งการยิงของตัวนี้มีจุดเด่นที่ว่ายิงแล้วมันโดนศัตรูหมู่ได้นะ แต่ระยะไม่ไกลเท่าอย่างอื่นนะ ก็มาต่อกันด้วย skill skill นะ buckshot นะ อืม คือการเติมไอ้เดี๋ยวนะ อืม เติมยิงอัดหน้านะ ไม่เสียกระสุนนะ โป้งแบบนี้นะ ควงปืนแล้วก็ยิงอัดหน้า ต่อมานะ torchlight นะ ก็คือการถือคบเพลิงนะ เฮ้ยเลย ประมาณนี้นะ แล้วก็ไม่ศัตรูติดไฟนะ โดนตัวเองได้ด้วยนะ ใช้กับคนล้มได้ด้วยนะ เป็น skill ที่ดีในการซ้ำเติมคนล้มนะ อ่า นะ ก็ต่อมานะ skill crouch crouch นะ คือการกลิ้งหลบนะ เดี๋ยวดูนะ วุยเลยวุยแบบนี้นะ เป็นการแบบพรางตัวหลบ และสามารถกลิ้งไปทิศทางที่เราต้องการได้ อย่างเช่น นะ กลิ้งไปแล้วก็ไปทุบทุบคนอื่นอีกเช่น ทุบอาจารย์เคแบบนี้นะ นะ skill ต่อมา snapshot นะ ก็คือการถ่ายรูป ถ่ายรูปเก็บความทรงจำ ทำให้ศัตรูหันมาเก๊กรอด้วยนะ นี่แบบนี้นะ แหม เท่จริงๆ มาลองใช้กับหุ่นยนต์ดูนะ สำหรับท่าคานนะ ดูนะ เห็นไหม ศัตรูจะไม่โจมตีนะ ท่าคาน จึ๊บ ตี อืม ประมาณนี้ ศัตรูตีไม่ได้ แล้วก็ snapshot ในการหยุดศัตรูได้นะ โอเคนะ ก็สำหรับตัว Treasure Hunter ก็ประมาณนี้นะ เป็นตัวที่ใช้ลูกซองในการโจมตี มีจุดเด่น ในการตีเป็นลูกซอง มันจะตีระยะวงกว้างนะ ก็เป็นตัวที่ยิงมึนด้วย โอเคนะ สามารถยิงได้หลายตัวเป็นนะ ก็ประมาณนี้นะ ก็สำหรับ Treasure Hunter ประมาณนี้ก็สำหรับอาจารย์เคนในวันนี้ก็ ขอบคุณครับ